เป็นคลิปที่ทางทนายตั้มหรือว่าทนายสิทธาเปิดออกมานะครับบอกว่าเสียงผู้ชายคือเสียงของคุณแรมโบ้อีสานคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งพูดถึงการเอาเงินจากโควต้าลอตเตอรี่มาใช้ในการหาเสียงครับ
มันมาหาพี่มันเป็นเพื่อนพี่แล้วมันก็อยู่ๆมันก็ตอนนั้นมันก็ไม่รู้ประวัติมันว่ามันเป็นทำเรื่องโควต้าลอตเตอรี่
ค่ะ
ก็เอาเงินมาให้พี่ช่วยพี่เลือกตั้ง15 ล้านพี่สู้กับลงแป้งหมดเป็น100 ล้านชุดจากจะเข้าจับกุมมันจะเข้าจับกุมมันทำพี่ไม่ได้เคลียร์มันก่อนจะไปพูดประเด็นเรื่องที่ลงมาที่ตายไอ้ที่ทำมาทั้งหมดอันตราย
อ๋อพี่ไปเอาเงินมันมา มันเอาเงินพี่เอาเงินมันมา
ตั้งแล้ว
ทีนี้พอพี่จะไปจับกลุ่มมันมันก็เลยจะทวงหนี้
นี่นะครับคลิปเสียงช่วงที่ทนายสิทธาหรือว่าทนายตั้มแชร์เอาไว้ในเพจ Facebook นะครับเขาบอกว่าฝ่ายชายก็คือคุณแรมโบ้อีสานหรือว่านายเสกสกลอัฏฐาวงศ์เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับส่วนเสียงของคุณผู้หญิงก็คือเสียงของคุณจุรีพรสินธุไพรข้าราชการการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ในเวลาต่อมานะครับคุณแรมโบ้อีสานก็ยอมรับกับทนายตั้มว่าใช่เป็นเสียงของเขาแต่เป็นการคุยแบบเล่นๆหยอกล้อกัน
อืม
กับฝั่งของคุณจุรีพรนะครับ แต่เมื่อวานนี้พอคลิปมันปรากฏต้องยอมรับนะฮะหลายคนฟังแล้วบอกนี่คุยเล่นกันจริงๆเหรอ จนทำให้ฝั่งของคุณจุรีพรครับสุดท้ายต้องนำพวงมาลัยเข้าพบกับคุณแรมโบ้อีสานเมื่อวานนี้ ไปขอขมานะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณจุรีพรบอกว่าวันนั้นเป็นการคุยกับคุณแรมโบ้อีสานในลักษณะที่เปิดลำโพงคุยกัน
เปิด speaker
เปิด speakerphone คุยกันทำให้คนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยแอบอัดคลิปเอาไว้ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปแชร์ หลังจากนี้จะทำอะไรให้รอบคอบมากขึ้น และจนถึงที่สุดนะครับทั้งคู่เนี่ยเดินทางไปแจ้งความที่สน.ดุสิตเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้แจ้งความเอาผิดกับคนที่อัดคลิปไปแล้ว ทั้งคุณเสกสกลทั้งคุณจุรีพรนะครับวันนี้เดินทางไปที่สน.ดุสิตเพื่อขอให้ตำรวจเอาผิดกับนายกิ๊ก นายกิ๊กคือคนที่แอบอัดคลิปเสียงเอาไว้แล้วก็เอามาแชร์ โดยบอกว่าการกระทำของนายกิ๊กทำให้สังคมเข้าใจผิดว่าพวกตนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าของกองสลากพลัส มีการแบ่งปันผลประโยชน์ซึ่งกันและกันทำให้เขาเสียชื่อเสียงยืนยันนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับโควต้าลอตเตอรี่ และคลิปที่ฟังกันไปเมื่อกี้นี้มีการตัดต่อเนื้อหาบางส่วนเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดเชื่อว่านี่เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองนะครับหวังให้กระทบไปถึงท่านนายกเลย ล่าสุดเนี่ยคุณแรมโบ้อีสานบอกว่าคุยกับนายกแล้วนะครับชี้แจงในเบื้องต้น นายกก็ตักเตือนมาว่าให้ระมัดระวังในการใช้โทรศัพท์พูดคุยประเด็นสำคัญอย่ามาหยอกล้อกันแบบนี้อีก ส่วนฝั่งของคุณจุรีพรก็ยืนยันนะครับว่านายกิ๊กเป็นคนอัดคลิปเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังกินข้าวแล้วเขาก็เปิดลำโพงคุยกันเชื่อว่านายกิ๊กทำแบบนี้เพราะต้องการเรียกผลประโยชน์จากผู้ที่ต้องการโควต้าลอตเตอรี่ พร้อมกันนี้ยืนยันนะครับไม่กระทบ และก็ไม่กังวล ว่าสิ่งที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประธานกรรมาธิการปปช.ของสภาจะตั้งกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้บริสุทธิ์ใจนะฮะ
อืม
ทีนี้พอบอกว่าเอาเงินจากโควต้ามาใช้ในการหาเสียงตอนเลือกตั้งอดีตกกต.ครับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรโพสต์
ค่ะ
Facebook เลย อาจารย์สมชัยบอกว่าหากมีคลิปเสียงนักการเมืองบอกว่าเอาเงินจากแหล่งธุรกิจหวยออนไลน์15ล้านบาทมาใช้ในการเลือกตั้งแล้วคู่สนทนาก็บอกว่าใช่เพราะว่าอยู่ด้วยในเหตุการณ์กกต.ควรเรียกนักการเมืองทั้งสองคนมาชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วมีการใช้เงินจำนวนดังกล่าวในการหาเสียงตอนเลือกตั้งจริงหรือไม่
อืม เนี่ยค่ะก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเอ๊ะจะต้องมาตรวจกันอีกทีหรือเปล่าตกลงว่าจริงหรือไม่หรือว่าพูดล้อเล่นกันจริงๆ
โอ้ นั่นน่ะสิฮะกกต.ต้องเดินหน้าตรวจสอบต่อด้วย
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ